โหไม่ได้มานานเลยฮะ บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมเลย เมื่อ3 ปีก่อน มีวันวันหนึ่งที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น การสูญเสียที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของทีมหน่วยรบพิเศษที่ผู้คนทั่วโลกขนานนามพวกเขาว่า เป็นทีมหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก Navy SEAL Team X ต้องเปลี่ยนไป วันอาทิตย์ที่ 7 เดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช 2022 ณ เวลา 02:39 น.หน่วยของฉันที่มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนรวมถึงฉัน ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติการพิเศษในเวลาที่ไม่ได้ทันตั้งตัว ชื่อภารกิจไม่ได้ถูกระบุ พวกเรารู้แค่ว่าต้องไปช่วยเหลือหน่วยทหารที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อน ณ ป่าแห่งหนึ่งในประเทศยูเครน อ๋อฮโต๊ะมึงมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงมาพังโต๊ะนี่กูทำจริงเหอะอ๋อฮ เอ้ย <coughs> แล้วนี่นายเป็นใคร ฉันเห็นแอบตามมาตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละ แถมดูทรงคงรู้ข้อมูลของฉันเยอะซะด้วย
แหมรู้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ สมกับที่เป็นหัวหน้าหน่วยซิลของทีม ที่เขาว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยแฮะ แต่มันก็คงเป็นแค่ชื่อใช่ไหมล่ะ นี่รู้ไหมคนอย่างนายน่ะ ปล่อยไปก็อาจจะเป็นปัญหาต่อองค์กรของเรา แต่ถ้าเลือกจะกำจัดนายทิ้งมันก็คงเสี่ยงเกินไป งั้นเอางี้ไหม นายอยากมาทำงานให้กับพวกเราดีหรือเปล่า นายก็ยังคงคาใจกับเรื่องเมื่อตอนนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ พวกเรามีคำตอบให้ด้วยนะ
ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าพวกแกเป็นใครก็ตาม แต่ถ้าพวกแกรู้คำตอบของไอ้เรื่องทั้งหมดบ้านั่นที่มันเกิดในคืนนั้น ไอ้ตัวประหลาดที่มันฆ่าหน่วยของฉันทั้งหมด แล้วมันอยู่ที่ไหน แค่นั้นฉันก็ตอบตกลงแล้วเว้ยเวน